สวัสดีครับ ผมนายศิริโชค คงจ้อย รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สามสาม หมู่เรียน หกสิบสี่ทับยี่สิบหก เอกระนาดทุ้มนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Middle C กับ Time Signature นะครับ Middle C นะครับ ก็คือเป็นโน้ตตัวแรกของระดับที่คงที่นะครับ และจุดกึ่งกลางของคีย์บอร์ดเปียโนนะครับ เรียกที่เรียก C เพราะเป็น Center C บนคีย์บอร์ดนะครับ คีย์มาตรฐาน สี่ คีย์จากด้านซ้ายของแป้นนะครับ สัญกรณ์กลาง C เกี่ยวกับ shape ที่ต่างกันนะครับ ในช่วงกลางของเครื่องดนตรีและ shape กลางนะครับ มี C นะครับ มักจะเรียกโดยนักดนตรีในการแสดงเปียโน กลาง C ทำหน้าที่เป็นเส้นขอบระหว่างบันทึกย่อที่เล่นด้วยมือซ้ายนะครับ หรือบันทึกย่อเสียงเบสนะครับ และบันทึกเล่นด้วยสิทธิ์นะครับ บันทึกเสียงแหลมนะครับ ลักษณะการเขียนโน้ตและตัวหยุดนะครับ โน้ตที่สามารถบอกหรือสื่อให้นักดนตรีทราบถึงความสั้นยาวสูงต่ำของระดับเสียงได้ เราจึงควรมีความรู้เกี่ยวกับลักษณะของตัวโน้ตนะครับ การที่จะกำหนดตัวโน้ตให้ชี้ขึ้นหรือชี้ลงนะครับ ยึดเส้นที่สามของบรรทัดห้าเส้นนะครับ เป็นหลักนะครับ กล่าวคือตัวโน้ตที่คาบอยู่เส้นที่สามนะครับ และต่ำลงมานะครับ ตัวโน้ตจะชี้ลงนะครับ ส่วนที่คาบอยู่จากเส้นที่สามขึ้นไปนะครับ ตัวโน้ตจะชี้หางขึ้นนะครับ ส่วนตัวหยุดนะครับ ตัวหยุดหรือเครื่องหมายพักเสียงนะครับ การบรรเลงดนตรีหรือการร้องเพลงนะครับ ในบทเพลงใดบทเพลงหนึ่งนะครับ ต้องมีบางตอนที่หยุดไป การหยุดนั้นอาจจะเป็น สาม สี่ สอง จังหวะนะครับ หรืออาจจะมากน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับผู้แต่งนะครับ การบันทึกตัวหยุดนั้นได้กำหนดเป็นสัญลักษณ์เช่นเดียวกับตัวโน้ต ซึ่งโดยทั่วไปเรียกว่าตัวหยุดนะครับ หมายถึงสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเงียบของเสียงดนตรีหรือเสียงร้องนะครับ เป็นอัตราจังหวะคงดำเนินไปตลอดนะครับ ตัวหยุดจะถูกเขียนบนเส้นบนบรรทัดห้าเส้น เช่นเดียวกับตัวโน้ตนะครับ ตัวแรกนะครับ อยู่บนอยู่บรรทัดที่สี่นะครับ เส้นที่สี่จะมีอยู่เส้นดำๆที่กลับหัวอยู่เรียกว่าตัวหยุดตัวกลมนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆที่อยู่บนเส้นที่สามนะครับ จะเรียกว่าตัวหยุดขาวนะครับ ไอ้ที่เป็นยึกๆอันนี้นะครับ เรียกว่าตัวหยุดตัวดำนะครับ ส่วนที่เป็นคล้ายๆเครื่องหมายการันหรืออะไรที่กลับหัวอยู่นะครับ เรียกว่าตัวหยุดตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ และต่อด้วยค่าจังหวะและชื่อของค่าจังหวะนะครับ หลักการอ่านเครื่องหมายกำหนดจังหวะที่เป็นตัวเลข จะต้องอ่านตัวเลขบนก่อนแล้วตามด้วยตัวเลขล่างนะครับ เช่น สอง สี่ มีความหมายว่าบทเพลงที่มีอัตราจังหวะเป็นสองห้อง สองจังหวะเคาะนะครับ และกำหนดให้ใช้โน้ตตัวที่ตัวดำที่มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ สอง สอง มีความหมายว่าบทเพลงนี้ มีอัตราจังหวะห้องละสองจังหวะนะครับ และกำหนดให้ใช้ตัวโน้ตที่มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับ ก็คือตัวขาว สาม สอง มีความหมายว่าบทเพลงนี้มีอัตราจังหวะห้องละสามจังหวะนะครับ กำหนดให้ใช้โน้ตตัวตัวขาวที่มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับ ส่วน สาม สี่ มีความหมายว่าบทเพลงนี้มีอัตราจังหวะสามจังหวะนะครับ และกำหนดให้ใช้โน้ตตัวดำที่มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับ สี่ แปด มีความหมายว่าบทเพลงนี้มีอัตราจังหวะ ห้องละสี่จังหวะกำหนดให้ใช้ตัวโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ ที่มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ ส่วน สี่ สี่ นะครับ มีความหมายว่าบทเพลงนี้ มีอัตราจังหวะสี่จังหวะ กำหนดให้ใช้โน้ตตัวดำที่มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับ ชื่อของจังหวะนะครับ จังหวะเป็นพื้นฐานในชีวิตของมนุษย์นะครับ เรามักจะพบจังหวะในทุกๆที่นะครับ วัฏจักร ตั้งแต่การ เกิดกลางคืนกลางวัน การมีทฤษฎีสี่ฤดู การขึ้นลงของน้ำนะครับ การหายใจหรือการเต้นหัวใจ การเดิน หรือแม้กระทั่งการดำเนินชีวิตของเราแต่ละบางครั้งนะครับ ในทางดนตรีนะครับ จังหวะนะครับ หมายถึงการเคลื่อนที่ของแนวทำนองนะครับ หรือเสียงในช่วงเวลาหนึ่ง โดยจะปกติจะประกอบด้วยจังหวะหนักนะครับ หมายถึงจังหวะที่หนักมากกว่าจังหวะอื่นๆ ภายในห้องเพลง เดียวกัน มีหลายกลุ่มนะครับ เช่น กลุ่มสองจังหวะนะครับ จังหวะหนัก อยู่ที่จังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สองเป็นจังหวะเบานะครับ กลุ่มสาม จังหวะคือจังหวะหนักจะอยู่ที่จังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง และจังหวะที่สามจะเป็น จังหวะเบานะครับ กลุ่มที่สี่ คือจังหวะที่ หนักจะอยู่จังหวะที่หนึ่งและสาม ส่วนจังหวะที่สองและจังหวะที่สี่จะเป็นจังหวะเบานะครับ การยืดค่าจังหวะนะครับ การประจุดนะครับ เป็นการเพิ่มอัตราจังหวะของตัวโน้ต โดยการประจุดเพิ่มเข้าไป ด้านหลังของตัวโน้ตที่ต้องการเพิ่ม อัตราจังหวะจุดนะครับ ที่นำมา ประหลังตัวโน้ตจะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวโน้ตนั่นนะครับ และต่อไปนะครับ การโยงเสียงก็คือการเพิ่มอัตราจังหวะโดยการใช้เสียงโยงนะครับ เสียงที่มีลักษณะเป็นเสียงเป็นเส้นโค้ง ใช้กับตัวโน้ตที่มีระดับเสียงเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันเท่านั้นนะครับ ใช้ได้แค่สองกรณีคือ ใช้เสียงตัวโน้ตภายในห้องเดียวกัน หรือโยงเสียงต่างห้องก็ได้ มีความหมายคล้ายกับเครื่องหมายบวกนะครับ การเขียนเส้นโยงให้เขียนเส้นโยงตำแหน่ง หัวโน้ต ส่วนตัวหยุดไม่ต้องใช้เครื่องหมายหยุดเสียงนะครับ มีเครื่องหมายอีกลักษณะหนึ่งนะครับ คล้ายกับการโยงเสียงคือเครื่องหมายเลอนะครับ เครื่องหมายสเลอนะครับ เป็นเส้นโค้งมีไว้สำหรับ เชื่อมกลุ่มตัวโน้ตต่างระดับนะครับ หรือคละเสียงนะครับ คนละเสียงนะครับ เพียงเพื่อต้องให้เล่นตัวโน้ตที่มีเครื่องหมายสเลอนี้ คล่อมอยู่ให้เสียงต่อเนื่องกันนะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องหมายตาไก่หรือศูนย์นะครับ เป็นเครื่องหมายทางดนตรีที่มีลักษณะคล้ายตาไก่ คนไทยก็เลยนิยมเรียกง่ายๆว่าตามลักษณะที่เห็นว่า ตาไก่ ใช้สำหรับเขียนกำกับตัวโน้ตตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่ผู้แต่งต้องการให้ยืดเสียงออกตามความพอใจ การเขียนเครื่องหมายตาไก่นิยมเขียนกำกับไว้ที่ตัวโน้ตและจะมีผลกับตัวโน้ต โน้ตตัวนั้นไม่ว่าโน้ต จะมีลักษณะใดก็ตามนะครับ และที่ผมอธิบายมานี้ก็เป็นเพียงความรู้เบื้องต้นนะครับ ขอบคุณมากครับ